โอเค สวัสดีค่ะ Coach Nard นะคะ วันนี้เรามาทำเขาเรียกว่า experiment หรือว่าการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่ง ดีไหมคะ ได้ยินเสียง Coach Nard เนาะ โอเค อยากทำสิ่งนี้มาตั้งนานแล้ว อยากจะให้แต่ละคนอ่ะได้ลองเล่นดู ไอ้นี่คือสีเนาะ สีพาสเตอร์ใช่ไหม สีโปสเตอร์ เวลามีช่วงนึงอ่ะ เรียนถ่ายรูป เอ้ย เรียนวาดรูปใช่ไหมคะ สีน้องสีน้ำ ก็เลยจะมีอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมพร้อม นะคะ วันนี้ค่ะ ก็น่าจะมาคุยในเรื่องของ คำพูด ภาษาคำพูดนะคะ ความคิดต่างๆ นะ อันเด็กเป็นสีอย่างนี้เลย เป็นความคิดของเรา เนาะ ว่าจริงๆเนี่ยในชีวิตของเราอ่ะ เราก็มีในเรื่องของความคิดที่มันเป็นความคิด เขาเรียกว่าลบเข้ามาเยอะแยะมากมาย เห็นไหม มีหลากหลายความคิดของคนนู้นคนนี้สุดท้ายมันทำให้ ยังไง ทำให้แก้วน้ำของเราอ่ะ สมมติว่าเราเป็นแก้วน้ำใสสะอาดใช่ปะ มันก็ทำให้แก้วน้ำของเราเห็นไหม นี่เขียนเนาะ ทำให้แก้วน้ำของเราเนี่ยแบบ โอ้โห ขุ่นน่าดูเลย มันไม่รู้จะหลากสี สีอะไรมากมายที่จะใส่เข้าไปใช่ไหมคะ นั่นคือความคิดลบ ความคิดของคนอื่น ความ ลังเลสงสัยว่าแบบเฮ้ย ฉันดีพอไหม ฉันคู่ควรไหม คือแบบ โอ้ มันเข้ามาประเดประดางดูสิ สี มันสีแบบว่านะ เป็นปีเลยอะอ่าฮะ แล้วก็ไม่ใสเหมือนเดิมแล้ว มันก็จะขุ่นใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ความคิดของเรา เนาะ มีผล นะ หรือว่าความคิดของคนอื่นนะมีผลทำให้เนี่ยจิตใจเราขุ่นมัว สภาวะเป็นยังไงบ้าง สภาวะไม่งดงามแหละ เขาเรียกว่าสภาวะทุกข์นะ ประเดประดังหลายสี อ่ะ สมมติว่าเรามีความสุข สมมติอ่ะ เราใส่มีความสุขเข้าไป เรามีความสุขเข้าไป เรามีสีอื่น โอ้ สีดำเริ่มแล้ว ถ้าเราใส่สีอื่นเข้าไป สีเหลือง หรือว่าสีเขียวเข้าไป ใส่ไปเท่าไหร่มันก็ ถึงแม้จะใส่สีเหลืองเนาะ ใช่ไหม สุดท้ายมันก็สีเหลืองสีเขียวอะไรมันก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นเลย นะ เราพยายามทำยังไงดีใส่สีเข้าไป สีคนนู้นคนนี้ดูมันจะมีความสุข แต่สุดท้ายน้ำมันก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าใส่สีขาว อันนี้มีสีขาวไม่เป็นไร นะ ไม่ว่าจะใส่สีอะไรมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นหาวิธีการที่จะแก้สภาวะของเราไม่ให้มันเจอแต่เรื่องมืดๆ หรือว่ามีแต่พลังลบทำยังไงดี เราก็ต้องใช้การควบคุมเจตนารมณ์ควบคุมความคิด แล้วก็สภาวะงดงาม เพียงแต่ว่าดูสิใส่ไปเยอะมากเลย แล้วคุณลองคิดดูสิว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วไอ้ตัวสภาวะที่มันเป็นลบหรือความคิดลบหรือว่าสังคมที่พูดจากภาษาลบนะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นองค์รวมหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าความคิดความกังวลสงสัยความลังเลทุกอย่างอ่ะ มันมาตั้งแต่ไหนแล้วเนาะใช่ไหมมากี่ชาติต่อกี่ชาติกี่รุ่นต่อกี่รุ่นเนาะใช่ไหมคะ ที่มาส่งถ่ายถึงเราคนนี้แหละคนนั่งก็จะมาดูกันว่าอ่ะแล้วมันต้องใช้ขนาดไหนเพื่อให้น้ำแก้วเนี้ย เป็นน้ำใส เนาะ อย่างบางคนเนี่ยอยู่ในความทุกข์อย่างเมื่อวันช่วงเช้าคุยพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยู่ในพลังลบตั้ง7ปี นะ7ปีอันนี้เนาะคนน่าเข้าใจเลยเพราะคนน่าก็เคยจะอยู่ในพลังลบมา7ปี8ปีเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้หรอกว่านั่นคือพลังลบใช่ไหมล่ะเรามาดูค่ะว่าใช้กี่แก้ว เล่นสนุกสนุกกันเนาะน่าอยากจะเล่นตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆหน้าที่ของเราคือใส่ความคิดบวกใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป จนกว่ามันจะกลายเป็นสีขาวใส่เข้าไปอีกท้อไหมไม่ท้อใส่เข้าไปอีก จนกว่ามันจะกลายเป็นสีใส โอ้นี่ใส่กว่าที่เร็วกว่าที่คิดนะไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้พูดเป็นแค่สีพาสเทลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นอิงค์อ่ะเป็นหมึกอ่ะโอ้โห แต่นี้ก็ยังไม่พอนะใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกจนกว่ามันจะขาวเพราะฉะนั้นนะคะหน้าที่ของเราคือเราก็ต้องใส่ความคิดบวกโอ้ใส่เข้าไปละแล้วถ้าสมมุติว่ามีความคิดลบที่มันใส่เข้ามาเราก็ต้องทำยังไง เวลามีความคิดลบเข้ามาเราก็ต้องตัดสินใจที่จะ เราก็ต้องมีเจตนาเนาะว่าเราจะไม่คิดลบนะถ้ามีความคิดลบใหม่เข้ามาเราต้องตัดสินใจว่าโอเค ค่อยๆค่อยๆเนาะสมมติว่ามีเข้ามาใหม่อีก มีใหม่นิดนึงเราก็ต้องรีบรู้ตัวค่ะเขาเรียกว่าจับอารมณ์ตัวเองได้มีสติรู้ตัวว่าเรามีความคิดลบเข้ามาละ แล้วเราก็รีบเอามาไง <laughs> รีบทำยังไงรีบใส่ความคิดบวกเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถามว่าวันหนึ่งต้องถามตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะว่าเราตระหนักรู้ไหมว่าเรามีความคิดลบขนาดไหนถ้าเราไม่ระวังเนี่ยมันก็จะมีโอ้มีมาอีกเยอะแยะเลยนะความคิดคนนู้นคนนี้ที่มันอยู่ในอากาศของเรานะมันก็มีมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ คือแน่นอนเราเคยชินค่ะเคยชินกับความคิดลบเคยชินกับสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นลบใช่ไหมเราก็ใส่ไปเรื่อยๆใครก็จะมาเติมเต็มให้เราเติมใส่เขาเรียกว่าเติมสภาวะที่มันไม่ดีเราจะไปรับของคนอื่นเข้ามาประเด็นคือจะไปรับขนาดนั้นเลยหรือเปล่าถ้าคุณรับมาช่วยไม่ได้นะ <laughs> ถ้าคุณรับมาก็ช่วยไม่ได้ก็ทำให้คุณสภาวะทุกข์ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ สมมติว่าเราโอ้โหสีน้ำเงินสวยเชียร์ใช่ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเอาใส่สีแดงเข้าไปใส่ความรักเข้าไปมันก็โอเคแต่ว่าในความรักที่มันมีอยู่สภาวะของเราเนี่ยถ้าเราจะมีความรักแต่ว่า ในน้ำของเราก็ยังมีความขุ่นอยู่นะถึงแม้เราใส่สีแดงเข้าไปสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นสี ปีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะคะในแต่ละวันเราต้องถามตัวเองว่าเราจะเอาความคิดอะไรของเราเราจะใส่ความรู้สึกอะไรให้กับสมองของเราใส่เขาเรียกว่า ตัดสินใจที่จะใส่การตระหนักรู้ตัดสินใจที่จะมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ มาค่ะ เรารู้แล้วนะใหม่ละแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปใส่เข้าไป มีความสุขค่ะฉันคู่ควรฉันมีคุณค่าฉันดีพอฉันทำได้ทุกอย่างดีจักรวาลช่วยเหลือฉันจักรวาลสนับสนุนฉันฉันเป็นคนที่รักของจักรวาลจักรวาลรักฉันฉันรักจักรวาลเงินรักฉันฉันรักเงินสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะขาวมันทำอยู่เรื่อยๆดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง คนน่าสนุกนะ สนุกไปนะคะสุดท้ายเราก็ต้องตระหนักรู้นะว่าสมมติว่าเนี่ยเราจะไม่เอาพู่กันของเราเราจะไม่เอาความคิดของเราเนี่ยไปแต้มสิ่งต่างๆเนาะเราจะไม่เอาไปแต้มแล้วเราไม่จุ่มเข้าไปดีไหม ดังนั้นค่ะรู้สึกยังไงบ้าง นะมันเป็นการก็เรียกว่าเป็นการเปรียบเปรยและการให้คุณรู้ว่าเราจะต้องตระหนักรู้ว่าเราจะไม่เอาเข้าไป เราจะไม่ยัดความคิดที่มันเข้าไปเรารู้ปุ๊บจับปุ๊บเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่ละจบค่ะ ดีไหม นึกว่าต้องใช้น้ำมากกว่านี้นะเนี่ยอีกสักหน่อยนึงไหม <laughs> ตอนนี้น้ำมันล้นนี่แล้วเนี่ยอาจจะใส่เอาเตรียมมาสา อีกสักนิดนึงใส่เข้าไปฉันมีความสุขฉันคู่ควรฉันขอบคุณจักรวาลสิ่งดีๆเข้ามาหาฉันนะฉันรักจักรวาลจักรวาลรักฉันฉันขอบคุณนะคะผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตของฉันเนี่ยโอ้น้ำใสเลยกินไม่ได้นะเนี่ยแค่เนี้ยเต็มแล้ว <laughs> ขาวใสแล้วนะรู้สึกยังไงบ้าง นะคะมือคนนั่งก็เปื้อนด้วยเลยนะเราไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีนะเข้ามาในความคิดของเราแล้วเราก็เลือกคบคนเนาะ เราก็เป็นคนที่สามารถมีสภาวะงดงามได้โอเคนะคะวันนี้สื่อกันแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะรู้นะคะว่าเราต้องใส่ความคิดบวกเข้าไปใส่เข้าไปใส่บ่อยๆใส่เรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะกลายเป็นน้ำใสขนาดนี้ดีไหมโอเคไหมคะ โอเคไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ